คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีหลายสายการบินหันมาใช้เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า ซาฟ กันบ้างแล้วนะครับทำให้ธุรกิจผลิต ซาฟ นั้นคึกคักมากขึ้นล่าสุดบางจากลงนามกับกรมอนามัยนะครับรณรงค์ผู้ประกอบการธุรกิจอาหารไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำแล้วก็นำเอาน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ยมาขายเอาไปผลิต ซาฟ ครับ คุณธรรมรัตน์ประยูรสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมันบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและประธานบริษัท บี เอส จี เอฟ จำกัด และแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลอธิบดีกรมอนามัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการไม่ทอดซ้ำนะครับเพื่อรณรงค์ให้ผู้ประกอบการธุรกิจอาหารไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับประกาศนียบัตรและสามารถนำน้ำมันใช้แล้วมาขายให้กับ บี เอส จี เอฟ บริษัทในกลุ่มของบางจากเพื่อเอามาผลิต ซาฟ ซึ่งราคารับซื้อน้ำมันใช้แล้วจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาทต่อลิตรนะครับ ส่วนความคืบหน้าโครงการผลิต ซาฟ เชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำภายในพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากพระโขนงคุณธรรมรัตน์บอกว่าการดำเนินการในส่วนของฐานรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการประกอบส่วนต่างๆจากต่างประเทศ โครงการนี้มีกำหนดแล้วเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการผลิต ซาฟ ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียโดยกำลังการผลิต หนึ่งล้านลิตรต่อวัน นอกจากจะมีน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วจากพันธมิตรในประเทศไทยยังมีจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับทั้งเมียนมาเวียดนามลาวและกัมพูชา นอกจากนี้ในกระบวนการผลิตเชื้อเพลิง ซาฟ นั้นยังมีผลพลอยได้ด้วยนะครับเป็นสารตั้งต้นผลิตไบโอพลาสติกรวมถึงก๊าซหุงต้ม ซึ่งบางจากมีแนวคิดที่จะนำไปบรรจุถังให้เป็นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและลดของเสียให้เป็นศูนย์ครับ